สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องตัดหญ้า TL 26 ครับ หรือ TU 26 ตัวนี้จะทำการจัดส่งวันนี้นะครับ จะแถมใบมีดสายสะพายประแจพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้จะทำการจัดส่งวันนี้เดี๋ยวจะมาลอง test เครื่องก่อนส่งนะครับ ตัวนี้ เวลาเครื่องเย็นนะครับ จะมีลูกยางด้านล่างนะครับย้ำลูกยางให้เต็ม เป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับ ย้ำให้เต็มแล้วดึงโช้คสตาร์ทนะฮะ สตาร์ทได้เลยครับ เนี่ย ลองเร่งดู เร่งดู ตัวนี้ถังน้ำมันเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะ จะแถมครบชุดตัวแท้เลยครับ เนี่ย จะแถมใบมีดสายสะพายให้เรียบร้อยครับ เอาลองเร่งดูอีกที เครื่องไม่หลวมนะครับ สวิตช์ดับนะครับจะอยู่ตรงนี้นะกดเลยกดดับเอาลองสตาร์ทอีกที สตาร์ทติดง่ายครับ จะทำการจัดส่งวันนี้ครับ ขอบคุณครับ